รีวิว Khanthep ของเราวันนี้ยังอยู่ที่ตลาดอินดี้กลาปพฤกษ์ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านสำหรับคนที่ชอบของทอด นั่นก็คือเมนูทานเล่นอย่างเฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งทอดนั่นเองครับ เพราะที่นี่เขามีร้านเฟรนช์ฟรายเจ้าเด็ด เป็นอีกหนึ่งร้านที่มาเมื่อไหร่ก็ต้องแวะซื้อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราตามไปดูกันเลยครับ ร้าน Potato Lover ตั้งอยู่ที่ตลาดอินดี้กลาปพฤกษ์เป็นอีกหนึ่งร้านเฟรนช์ฟรายที่ขายดิบขายดีในตลาด เฟรนช์ฟรายร้านนี้เขาชิ้นใหญ่พอดีคำ ตัวเฟรนช์ฟรายจะนำมาคลุกเคล้ากับผงปรุงรสรสชาติต่างๆ ที่มีให้เลือกถึง สิบสอง รสชาติ ไม่ว่าจะเป็น sour cream บาร์บีคิว พิซซ่า ชีส โนริสาลาย ปาปริก้า ต้มยำ hot and spicy ลาบ วาซาบิ ข้าวโพด หรือวิงแซบก็ยังมีนะครับ จุดเด่นของร้าน Potato Lover คือการใช้มันฝรั่งสดแท้ทุกวัน และกระบวนการการทอดแต่ละออเดอร์ จะทอดใหม่แบบร้อนๆ ถ้วยต่อถ้วย ใช้เวลาในการทอด สี่ นาทีต่อครั้ง ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะจะทำให้เฟรนช์ฟรายกรอบพอดีไม่อมน้ำมัน และเหลืองทองสวยกำลังดีครับ นอกจากนี้ที่เด็ดของร้าน Potato Lover คือซอสกับชีสที่ปรุงเองไม่ใส่วัตถุกันเสีย ใช้วันต่อวัน มันฝรั่งกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยชีสเยิ้มๆแบบเนี้ย บอกเลยว่าฟินสุดๆไปเลยครับ สำหรับราคาและขนาดมี สาม ราคานะครับ ขนาดเล็กราคาเริ่มต้น สามสิบห้า บาท ขนาดกลางราคา ห้าสิบห้า บาท ขนาดใหญ่ราคา เจ็ดสิบห้า บาท แต่ที่นี่ขนาดใหญ่ของเขาคือ big size จริงๆนะครับ ใครที่มากับเพื่อนสั่งไซส์ใหญ่ รับรองว่าคุ้มจุใจแน่นอนครับ ใครที่สนใจอยากจะมาชิมเฟรนช์ฟรายอร่อยๆ สามารถมาได้ที่ตลาดอินดี้กัลปพฤกษ์ร้านอยู่ติดด้านหลังฝั่งที่จอดรถยนต์ นอกจากจะมีเฟรนช์ฟรายแล้ว ร้านเขายังมีขนมปังปิ้ง แล้วก็ไอศครีมด้วยนะครับสำหรับวันนี้รีวิว Khanthep ของเราขอตัวลาไปก่อน ถ้าไม่อยากพลาดร้านเด็ดๆจากพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ